สำหรับสัตวแพทย์ที่เราต้องการในอนาคตนะครับ โดยที่จะต้องเป็นสิ่งที่ แปลกไปจากเดิมนะครับ เพื่อตอบสนองกับการเปลี่ยนแปลงซึ่งเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สัตวแพทย์ที่ดูเรื่องของสิ่งแวดล้อม ดูเรื่องของระบบนิเวศ เราผลิตจำนวนน้อยแต่ต้องผลิตด้วยคุณภาพและความแตกต่าง สำหรับคณะสัตวแพทยศาสตร์และสัตววิทยาประยุกต์ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นั้นเนี่ยนะครับ ก็มีการก่อตั้งขึ้นเป็นคณะที่สี่ของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ โดยที่มีความมุ่งหมายที่จะ ช่วยให้เกิดความสมบูรณ์ในการดูแลสุขภาพในระบบที่เราเรียกว่าสุขภาพหนึ่งเดียวนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพคน สุขภาพสัตว์และสุขภาพสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันแยกกันไม่ได้ การที่จะทำให้สุขภาพคนได้สมบูรณ์ได้ ก็จำเป็นที่จะต้องผ่านสุขภาพสัตว์ที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง เช่นเดียวกับสุขภาพของสิ่งแวดล้อมของสัตว์ป่านะครับ เพราะฉะนั้นคณะสัตวแพทยศาสตร์ของเราจึงถูกก่อตั้งขึ้น ชัดเจนในการที่จะแก้ไขปัญหาสุขภาพ ของส่วนรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ โดยใช้แนวทางสุขภาพหนึ่งเดียว นั่นก็คือการที่เราจะผลิตสัตวแพทย์ออกไป เพื่อเสริมสร้างการดูแลสุขภาพของคน โดยผ่านการดูแลสุขภาพสัตว์ที่ดี และสุขภาพสิ่งแวดล้อมที่ดี สุขภาพสัตว์ป่าที่ดี เพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับ นอกจากนี้ทุกคนยังมีความตระหนักที่จะเป็นคนดี เป็นคนที่จะรับใช้สังคมรับใช้ประเทศชาติ นั่นคือสิ่งที่ จะเป็นผลผลิตของคณะสัตวแพทยศาสตร์แห่งนี้ สำหรับตัววิทยาเขตซึ่งเป็นวิทยาเขตหลักของคณะสัตวแพทย์นะครับ ก็เป็นวิทยาเขตที่ตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ มีพื้นที่ สองร้อยสี่สิบ ไร่ได้รับการมอบให้จากกรมปศุสัตว์นะครับ อยู่ใกล้กับศูนย์สุกรนะครับ พนารักษ์ปากช่อง นะฮะ วิทยาเขตนี้เนี่ยก็จะมี การจัดตั้งโรงพยาบาลสัตว์ นะครับ ซึ่งจะให้การดูแลไม่ว่าจะเป็นปศุสัตว์ สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่านะครับ และสัตว์ทดลองด้วยนะครับ ชื่อว่าโรงพยาบาลศรีสว่างควัฒน์นะครับ เป็นชื่อพระราชทานเช่นกัน สัตวแพทย์ที่ มีความจำเป็น ในอนาคตนะครับ และเป็นสิ่งที่เป็นความแตกต่างที่เราจำเป็นจะต้อง สร้างให้เขาเกิดขึ้น ก็คือว่าอันที่หนึ่งจะต้องเป็นสัตวแพทย์ที่มี ความใฝ่รู้อยู่ตลอดเวลานะครับ มีความตั้งอกตั้งใจ มีความสนใจในการติดตามเรื่องของวิทยาการ ซึ่งเท่านั้นไม่พอนะครับ จะต้องดูให้กว้างด้วย ในแง่ของเรื่องของสังคม ในเรื่องของเศรษฐกิจ และที่สำคัญอีกเรื่องคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม การที่สัตวแพทย์ที่จะ ทำงานได้ดีในอนาคตนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นผู้ที่ มีความคิดที่เป็นทั้งวิทยาศาสตร์ และมีความคิดในแง่คิดเป็นระบบด้วยเชิงของนักวิจัย เพื่อการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างเหมาะสม นะครับ และสุดท้ายก็คือการที่เป็นถูกหล่อหลอมให้เป็นคนที่มีความสมบูรณ์ มีความอบอ้อมอารีไม่ว่าต่อเพื่อนมนุษย์หรือสัตว์นะครับ มี ความมุ่งหวังในการที่จะทำประโยชน์ต่อสาธารณะ ซึ่งในปัจจุบันเรายัง ขาดสิ่งเหล่านี้หรือมีไม่มากเท่าที่ควร